ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ
ยังไง
นี่อ่ะดูลูกดู ไม่ต้องกลัวลูก เออ หนอนมันก็อยู่ซื่อๆลูก
ร้านมันอยู่ข้างใน
เออ มันมันสีอะไรคะลูก <laughs> มิน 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 มิน
มันก็มันก็แล่นไปมันก็หูจัก
ลุง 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 เอา
ไปไหนแล้ว มันจะวิ่งไปไหนแล้ว
โดนลุงช่างแกล้งแล้วพี่น้อง
วิ่งยังเหมือนวิ่งมันวิ่งเหมือนพ่อมันเลยเมื่อกี้
นี่หนอน
จริงเหรอ
ยิ้มไปด้วยวิ่งไปด้วยเหมือนพ่อมัน แค่ออกมาจากพ่อมันเลย
วิ่งไปไหนแล้ว วิ่งไปไหนแล้ว
เวลามันยิ้ม
โอ้ย
โอ้ยวิ่งซะเหนื่อยเลย
ไปดูพ่วงไปอยู่ไหนโอ้ยเหนื่อยเลย
เหนื่อยเลย
เออเออ
เออ
วัน
เฮ้ยไปไหนแล้วนู้นไง อยู่กับป้าแนน
ดักแด้ดักแด้ไม่ใช่หนอน
มันเป็นดักแด้นะลูกไม่ต้อง
กลัวเปล่า
แล้วกินได้นะเนี่ย
กลัว
มันไม่ใช่หนอนลูก
กลัวเปล่า
กินได้
กลัวเปล่า
ไม่ต้อง
กลัวเปล่า
อืม
กลัว
อันนี้
ฮะ
เออ
อ่ะ
ไหน
เอาเปล่าถือไหม
เมื่อกี้วิ่งจะเหนื่อยเลย
ไหนดูดิ
ใส่นี่เลยนะ
อ่ะเอาใส่เลยใส่เลยเอาใส่เลยอ่ะ
เอา
จับเองเลยค่ะ
เลย
ไม่กลัวมันเหรอ
อ่ะไม่ใช่หนอนลูกไม่ใช่หนอน
หนูไม่กลัวมันเหรอ
มันนั่นจับที
โอ
นาแนนจับสิ
้ยนกเอี้ยงเอาไปหมดแล้วหนอนน่ะ
นกเอี้ยงกินหมดแล้ว
เออ
นกเอี้ยงมาเอาไปหมดแล้วหนอนน่ะ
เมื่อวาน
บอก
เนี่ยมันกระตุกกระดิกด้ว้ย
โอ
มินมันตุก
โอ้ยเป็นหนอนออกมานกเอี้ยงก็
สาเหตุที่โคกหนองนาไม่มีหนอน
ฟาดเรียบมันไปจ้องอยู่นกเอี้ยง
นกเอี้ยง
จะกลัวอะไร
เอา
หมด มันมาเลยมันเห็นมันรู้ว่ามีหนอนมันมา
โอ้ยมันไปเอามาเป็นเพื่อนเลยเป็นสิบนกเอี้ยงนั้นมา
มันชวนเพื่อนมันมา
เรียก
อืม
ชวนเพื่อนมา
เพื่อนมา
ชวนเพื่อนมาเต็มเลย
กินต้นหอมหมดแล้ว
เมื่อวานนี่นะ
เอา
ทั้งนกน้อยนกใหญ่
สตาร์ทรถจูงเอาบอกคุณแม่
จูงมา
โอ้ยเห็ดไปเนาะเจ้าเนาะ
มี มีหันไปแซวด้วยนะ
เออสตาร์ทรถจูงแม่ซูพี่น้องเลย
อืม
ดูเบคคำใช้สิมิน
อ้าว
เสือเสือฝากสั่งเตาเรียนไป
ผู้บ่าวผู้บ่าวเมียเผลอพระท่านออกมาว่าผู้บ่าวเมียเผลอน่ะ
ตัว ตัวอยู่อนุไป
โอ้ไม่รู้ออกมาแล้ว
เออแล่นออก
พูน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 ไปจอดรถอยู่พูน
แล่นแล่นออกกำลังกายร้องเพลงมนแคนบ่ได้เพิ่น
เออ
<laughs> ไม่กลัวลิขสิทธิ์เลยเหรอ
เออ
ร้องเพลงไอ้ บอกยังไงพงศธรน่ะ
อืมไผ่พงศธร
มันไม่ใช่ไผ่
ข้าวหรือยัง
ไอ้อะไรนะอีกคนหนึ่งอ่ะที่ร้องคู่กันอ่ะ ไอ้อะไรวะ
ไปแล้ว
ไอ้วงศกรอ่ะ
ไปแล้ว
ไม่ใช่ไผ่วงศกรนะ
ม
ที่ร้องเพลง featuring กันนะนะ
ี
battle กันนะ
มีลุงมีนึ่งหอยแล้วก็มีป่นปูมีผักด้วย
โอ้กับข้าว
ได้พ่อกันแล้วแท้
วิ่งไปแล้ว
ร้อง
โอ้
นี่นะฮะ
วิ่งไปแล้ว
ยก็ให้เขา
เออแล่นไปก็ร้องเพลงนี่แต่สิดูแลลองไปแล้วเพิ่น
ก็ร้องไป เออ
อ๋อที่ร้อง featuring กับมนแคนบอก
เออ
ใคร
วงศธร วงศกรวงศกร
เอาล่ะอืม
ก็ให้เขามีความสุขไปเถอะลูกไปเลย
ชาตินี้บ่แม่นอายร้อง
โอ้แล้วก็ร้อง
โอ
ก็อีหยังก็อ่ะ
้ ยพอฟื้น
อ่าหัวใจเหี่ยวเหี่ยวนะนะอีหยังเนาะอีหยัง
อ่า ค่อย
บอกเออแล้วก็
เนาะ
ค่อยฟังค่อยฟังอู้ร้องเพลงวัยรุ่นแท้โง่ค่อย
ร้องเป็นเนาะ
หกสิบเก้าปีร้องเพลง
ได้ตามยุคตามสมัยได้
สุดยอด
<laughs>
เป็นดักแด้
โอ้มันเป็นเด็กเด็กมันเป็นเด็ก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 
โอ้เอาล่อเอาล่อเอาล่อ
เด็กเด็กเด็ก
นี
อ่ะ
่
อ่ะอ่ะลองดิลองดิลองดิ
กลัว
กินกาแฟไป
ไป อ่ะกินกล้วยกินกล้วย
กินกล้วยจะหมดไหมหนึ่งลูกนี่
โอ้เดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวแกะให้มา
หมดไหมคะ
มา
โอ้โห
มาเอาแล้วจะเอาถาดไปสิเลย
อยู่เลยเรา
ใส่นี้เหรอลูก อ่ะ
ฟัด
เอากินกล้วย
ง่ายๆนะ
กล้วยอร่อยลูกกินกล้วยอร่อย
แต่รอมือไปได้แล้ว
อ่ะอ่ะ
เปลี่ยนหน้าจอมาตกสามรอบ
อ่ะลูกอ่ะอ่ะอ่ะถือถือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืม
จับได้บ่
อร่อยมากเลยอ่ะ
ลืมลืมลืม ลืม
โอ้ยค่อยก็ไม่เอาแล้ว มันบอก
อืมอร่อยเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แม่จะจับว่ามันกระดูกไหม
เอออ่ะ จับดูจี้จับดูจี้
เนี่ยเอ้ยกระดึกกระดิก
จับดู
ไม่กระดูกอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
จับดูสิจับดูสิมันอยู่ข้างในอ่ะ ดี
เอ้ยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่จะจับแม่จะจับมา
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
มึง
เอาจับดูสิว่ามันกระดกไหมนั่นนั่น
เอาเร็ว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  มันดิ้นไหมมันดิ้นไหม
เดี๋ยวให้ย่าชี้จับ
เออมันดิ้นไหม โอ้อะ
จับเลยลูกไม่เป็นไร
คนอะไร
เป็นไร
ต้องกิน
คนอะไร
อืม
เอารถอันรถกระบะแล้วเออว่า
ใบไม้
อืม
เลิกกัน
มันอยู่ในใบไม้แล้วมัน
มีจะอยู่น้ำ
ไม่ได้หรอก
เฮ้ยเป็นมือ
อืม
ไป
อันนี้ละอันนี้อะไรอะไร
มันไม่เป็นไรลูก
ขออยู่นะแม่ขออยู่นะแม่
มันไม่เป็นไร เออมันเป็นน้องที่น่ารัก <laughs> ดูเท้าดูหัวเราะ
มามีน้อยหายกับมีหู
เดี๋ยว วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอคะ
มีน้อยถามก่อนว่านี้ไปโรงเรียนไหมลูก
อือฮึ เออโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นอน
ไหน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 มันกระดุกกระดิกไหมลูก กลัวไหมกลัวไหม
<laughs> โอ้ย
กลัวไหมเอ่ยไปไปไปเก็บ
อืม อืม
ไปเก็บจากต้นไป ไปเก็บจากต้นไป
เมียนอนดีกว่า
เปิดอะไร โอ้นั่นแอนเปิดอะไรเนี่ยอืม
แอน แอน
เออ
อืม
กันแดดสามหลอด
อืม
รับของ
นะวันนี้วันอะไรคะลูกวันเสาร์
เงือก
ผักบุ้งนี่
วันเสาร์
สวนย่าเหรอย่า
วันเสาร์ไม่ต้องไปโรงเรียน
ไม่ล็อก
สวนหลังบ้าน เออนั่นแหละตัดเลย
แถวนึง
อุ๊ย
ให้มันขึ้นพร้อมกันแล้วยาเนาะตัด
แถวนึง
น้ำท่วมยิ่งงาม
อ่าจัดให้ด้วยนะครับวันนี้เอฟ
วันเสาร์ไม่ต้องไปโรงเรียนจ้าเอ
ซีพี่น้องพาจะไปรับของที่
เออไม่นาก็ว่าจะตัดอยู่ตัด
จ้าเอ
ให้มันขึ้นมาใหม่
อุ๊ยเห็นอยู่นะ
ผ้าอาไทยดำเลย
เห็นอยู่นะเนี่ยเห็นอยู่
ฟังดูไม่ได้กิน
แล้วก็เราก็ถ้ามีเมล็ดพันธุ์ก็หว่านใหม่
โอ้ยไหนมิ้นน้อยลองใส่หมวกที่ใส่หมวกที่ใส่หมวกป้าแอนสิน่ารักไหมใส่หมวกป้าแอนที่เดี๋ยวใส่หมวกนะเอา <laughs> ไม่รู้จะยังไงก็พูดพูดไปเมื่อกี้ <laughs>
วันเสาร์แล้วไปโรงเรียนไหมคะ
ป้าดา
คะ
อ่าดีใจนะคะ เมื่อคืนเห็นคลิป
อืม
นะคะ ดีใจที่ป้าดามี อ่าไม่มีหนอนแล้ว ดีใจกับป้าดาแล้วป้าดาจะมีฟัน
อืม
อื
ใหม่เย
เ
มจะได้
้
อป้าดาจะมีฟันใหม่
จะได้มั่นใจแล
มีฟันใหม่แล้ว
ใช
จะได้
่
้ว
มั่นใจแบบของดีๆเลยใช่ไหม้คะ
โอ อ่า
ค่ะ
อ๋อ
มันมันย้อนแสงอ่ะนี่นะคะ
คุณแม่
ก็มาดีใจกับป้าดาเนาะ
ย้อนแสงก็อ่ะ อ่าดีใจกับป้าดาค่ะ
เออ อ่ะ
เวลาก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีคุณแม่อัมพร
อ๋อจ้า
นะคะที่หยิบยื่นสิ่งดีๆเติมความมั่นใจให้กับแม่ดา
อืม
แล้วก็ยังสำคัญมากนะฟันน่ะ เพราะว่าชีวิตเราถ้าไม่มีฟันเคี้ยวอาหารแล้ว มันก็ชีวิตเราก็ลำบากมากเลยนะ
อืม ใช่
การกินนี้ทำให้ชีวิตเราอยู่รอดเนาะ
จ้า
ถ้าเรากินไม่ได้นั่นแหละค่ะ ชีวิตเราของเราก็คือมันก็ค่อยมอดลงไป
อืม
จ้า
เพราะว่ามันจะเคี้ยวตอนนี้แม่ดาก็ส่วนมากก็จะกินข้าวต้ม หรือว่ากินผักก็ต้องต้มให้สุกๆเปื่อยๆ
อ๋อ
อืม
แล้วทีนี้อ่าฟันนะ
อ๋อ
ถ้าเป็นพลาสติกเขาบอกคุณหมอบอกว่าไปถามที่คลินิกนะ แต่ถ้าไปถามที่โรงพยาบาลใหญ่แม่ดาไปถามก่อนที่จะไปคลินิกแม่ดาก็ไปถามโรงพยาบาลใหญ่ก่อนเนาะเผื่อว่าเผื่อว่าราคามันจะได้ไม่หนักนะ ไปถามที่โรงพยาบาลใหญ่เขาบอกว่าคิวยาวนะแม่หนึ่งปี
อื
แม่ดาก็เลย
ม
อืม
เออ ถ้าหนึ่งปีนั้นมันก็คือนานนะ ก็เลยมาถามดูคลินิก
อืม
คลินิกบอกว่า
อืมอืม
คลินิกบอกว่าไม่นานนัดแค่สามครั้งก็ได้แล้ว แต่ที่รอก็คือแม่ดาเพิ่งถอนฟัน
อ๋อ
ก็ต้องรอให้แผลมันหายก่อน
อืม อ๋อ
เพราะว่าเวลาทำบล็อกมันจะได้ไม่ติดเชื้อ
จ้า
หรือเหงือกเรายังบวมอยู่เนาะ
อืม
ก็เลยรอ รอไปก่อน ให้แผลหายแล้วก็ไปทำบล็อก แล้วก็ทำได้เลย
อืม
แต่ว่าราคานั้นเราจะเอาแบบไหนหึ
ทำอิฐบล็อกเหรอ ทำอิฐบล็อกเหรอ
ค่ะ เราจะเอาแบบไหนอ่าแม่ดา
ลุงบอกว่ารุ่นไม่ดาต้องทำเสาเข็ม
เหรอคะ
<laughs> เมื่อคืน
อุ้ยถ้าเสาถ้าทำเสาเข็มนะ มันก็ต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายเข้าไปอีกนะ
เอาเหรอ
อืมโอ้
จริงเนาะ
เพราะมันแข็งแรงไง
ค่ะ ถ้าทำแบบเสาเข็มคือ
อ๋ออันอันนี้รุ่นอันนี้รุ่นกลางหรือว่ารุ่นอะไรแม่ที่แม่ดาสั่ง
รุ่นรุ่นรุ่นพลาสติกนั้นก็จะรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดเลย คือทั้งค่าทำบล็อกทำค่าหลาย ๆอย่างก็หนึ่งหมื่นเนาะ
อืม อืม
และทีนี้ถ้าเป็นโลหะที่มันแข็งแรงกว่า
อืม
ก็จะเป็นหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
อืม
เออก็ทำดีไปเลย
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีก็บอกว่าทำดีไปเลย
จ้ะ อืม
เดี๋ยวถ้าทำแบบนี้เดี๋ยวมันหักอีก
จ้ะเออ
อ๋อใช่
นะก็เลยก็ขอกราบขอบพระคุณ
จ้า
อื
คุณแม่อัมพรแล้วก็
ม
ค่ะ
ขอบคุณพี่ละวันที่เป็นสะพานบุญให้ด้วยนะคะ
โอเคก็ดีใจกับป้าดาเนาะจะได้ฟันใหม่แล้ว
จ้า
ค่ะ จะได้ฟันใหม่จะได้ยิ้มแบบไม่อายจะได้ยิ้มแบบเพิ่มความมั่นใจเข้ามาอีกนะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟซี ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็เรา
จ้า